โคตรโป๊ะเมื่อกี้ react ไปตั้งเยอะแล้วก็ปิดจอแล้วคนจะเห็นอะไร น่ารักบอกใหม่ก็คือ อยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบเพลงแบบประมาณนี้มากทุกคนแล้วที่มี beat ทำนองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอินกับเพลงแบบนี้มากๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่า เราแก่วะไม่หรอกแต่มันอาจจะเป็นแนวดนตรีสักอันหนึ่งที่เรารู้สึกชอบทุกคนซึ่งมันเป็นแนวดนตรีแบบนี้นะครับแล้วเพลง โอ้ยดูเลย เฮ้ย ตัวเล็กกับตัวใหญ่อะเนาะดูดิทุกคนดูความดูไซส์สองคนดูมันแบบว่าคนนึงแบบแต่มันก็ดูหนาแต่คือโอมอะแน่นอนว่าหุ่นหนาอยู่แล้วส่วนณนนท์ก็คือเป็นตัวเล็กอย่างเงี้ยเออตัวเล็กตัวเล็กพี่ตัวเล็กกับพี่ตัวโตอย่างเงี้ยเออ
ไม่มีอะไรมาก
กินข้าวยังเหมือนกินแล้ว
ที่เธอมองมาอย่างนั้นใครๆก็ทำกัน
มีความเป็นห่วงเป็นห่วง
แค่ห่วงอย่างเพื่อนทั่วไปไม่คิดอะไร
<laughs> เขินนะน่ะไม่กดลิฟต์น่ะเออมีกดลิฟต์พร้อมกันด้วยแหม
ที่เธอพูดมาแบบนั้นทำไมต้องว่า
ฮะ ลิฟต์ค้างเหรอลิฟต์ตกเหรอ เออ
เก็บไปคิดมากมาย
ไม่ชินอีกเหรอเอ๊ะเขาว่าไม่ชินนี่คือหมายความว่าลิฟต์มันตกบ่อยหรือว่าเขามีโอกาสได้อยู่ในลิฟต์ที่ตกบ่อยๆ ด้วยกัน อะไรมันชินแบบไหนกันแน่มันความหมายของคำว่าชินนี้มันคือชินอะไรกันแน่
เธอทำลงไป มันต้องแปล
เดี๋ยวอยู่เพื่อนเองเออ
ว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่
สายตาอย่างนี้ทุกคนไอสายตาอย่างเงี้ยมันหมายความว่าณนนท์ชอบก่อน ถ้าในความรู้สึกเรานะในความรู้สึกเราก็คือตอนนี้ณนนท์กำลังชอบก่อนแอบชอบอยู่นะครับ
ว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับ
โอ้ยแต่แสงโอ้ยภาพดีอ่ะ
ฉั นที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆ
โอ้ย my god อุ้ยเฮีย อุ้ยอุ้ย moment magic ปะเนี่ยทำไมมันมี moment อะไรขนาดนี้อ่ะนี่แค่มองอะเนี่ย นี่แค่มองทุกคนมัน อ๋อมันอธิบายไม่ถูกแต่แบบ มันดีอ่ะ
รู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวแล้วเธอ
เออ
ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรให้ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
อุ้ยเพลงเพราะมากเอาจริงเพลงเพราะมากโอ้ my god คิดแคทแล้วสับปะรดแล้วหนึ่ง กินสับปะรดซะด้วย เนี่ยก็มันก็เป็นแค่หนึ่งผลไม้ทุกคนถ้าทุกคน อ่ะว่ามันต้องมีคนแบบจับกูได้แล้วแหละถ้าทุกคนอยากรู้ว่าความหมายของกินสับปะรดคืออะไรก็ไปหาเอาเองนะครับ อ้ายมีวิงด้วยเกลียดมากไอ้ฉากวิงเนี่ยคือเกลียดในที่นี้ทุกคนเขาว่าเกลียดของผมคือเขาว่าชอบนะครับแต่เกลียดเขาว่าบอกว่าเกลียดนี่คือแบบชอบมากครับไอ้จังหวะวิงนี่คือแบบ เอ้ย เอ้ย เขินเขินแทนเขินแทน
ฉันควรจะต้องถอย
เออ
หรือควรเข้าไปใกล้เธอเวลาที่ได
เอ อก็มีการแบบเหมือนแบบดูแลกันและกันแต่ณนนท์นี่ละไม่ละสายตาเลยนะ จากที่สังเกตมาตั้งแต่นาทีแรกจนถึงเนี้ยณนนท์แบบแทบจะ ในสายตาของนนท์มีแต่โอมตลอดเลยนะ
ต้องยิ้มหรือต้องทำไงใจหนึ่ง
งั้นหนาขนาดเห็นไหมในเวลาเขาหลับก็ยังไม่เลิกมอง
อีกใจก็ห้ามเอาไว้
เออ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 
เพราะก็เสียใจ
เออเราว่ามันเป็นแผนเว้ยเราว่ามันเป็นแผนของโอมหรือเปล่าที่แบบอยู่ให้เขามองหรือเปล่า
คงจะต้อง
หรือเปล่านี่คิดไปเองนี่คิดไปก่อนคิดไปก่อน
ที่เธอทำลงไป
เออเดี๋ยวกูช่วยอ่านปากให้เลยอ่านเดี๋ยวอ่านปากให้เลย
ว่าไงเป็นคำถามที่มันยัง
เสื้อทำไมมันแหว่งกันน่ะ
แค่เพื่อนหรือมากกว่า
โอ้ยมันน่ารักจังอ่ะ
ที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็น
มันน่ารักก็ทุกคน
ไม่ทำให้ใจสั่น
โอ้ยมันน่ารักก็น่ารักเกินไป
ฉันเริ่มหวั่นไหวนอกเธอเธอไม่คิดแบบฉัน
โอ้ยชอบโอ้ยชอบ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  อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักน่ารัก
ทำอะไรให้ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะเขาไม่ทำแบบนี้
ไม่ใช่แค่เพื่อนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวทำไมเล่นเรื่องตายอะไม่เอาดีถ้าสมมติวันหนึ่งเราสองคนต้องตาย มึงอยากทำอะไรวะ แล้วมึงอะ บอก เอาแล้วบอกรักคนที่กูชอบพอดมาแล้วแม่งใช่ได้เลย ใช่มึงหรือเปล่านนท์ ใช่แกหรือเปล่าแต่เราว่าใช่นะ เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้ไม่ทำอะไรกันด้วย ต้องมีโดมขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่เพื่อนหรือมากกว่า
โอ้ย
ที่เธอ
ก็บอกไปเลย
ฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆไม่ว่าฉันเริ่ม
ชอบความแบบ ดูเป็นเหมือน buddy อะทุกคนมันดูความแบบใกล้เคียงกันอะ
คิดแบบฉัน
น่ารักอะน่ารักน่ารักน่ารักมากแล้วเออเขาดีนะที่เขาให้มีความแบบเป็นเสื้อเหมือนกัน
เขาไม่ทำ
เหมือนกัน
เขาไม่ทำแบบนี้
โอ้
หรือเปล่า
ไอ้เชียเอ้ยใส่หูฟังอีก เครียดเลย ได้ยินแหละได้ยินได้ยิน ได้ยินก็เพิ่งเปิดเพลงยังไม่เปิดเข้าเพลงหรอก เห็นไหมล่ะ โอ้ยเชี่ยช้อนตามองงี้ไม่ได้เขินเขินเขิน เห็นไหมล่ะไม่ใช่แกอยู่ในสายตาเขาหรอก เขาก็อยู่ในสายตาแกเหมือนกัน หุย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 มีครับ อะไรอะ อ้ายทำขนาดนี้แค่เพื่อนมั้งเชีย มียิ้มด้วยต้องมีบอกไปหมดแล้วแหละต้องแบบ จะแค่นี้จริงเหรอ
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้น
เฮ้ยเพราะมากอู้หล่อมากนนน
เป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆว่าฉันเริ่มหวั่นไหว
เสียงดีมาก
เธอไม่คิด
ปลื้มอ่ะรู้สึกแบบภูมิใจ เราเหมือนเป็นป๊าป๊าเขาไปแล้วอะ
คิดแบบนั้น
เป็นหมามีได้ไหมอะ
กันนะเขาไม่
ต้องเป็นหมามีเหรอเออป๊าป๊ามาเลยเหรอ
หรือเปล่า
เป็นป๊าปีเขาได้ไหมอะเออน่ารักอะเอาจริงๆคือมองอย่างงี้ก็ดูน่ารักดูแบบ เขาดูมีเสน่ห์มากๆเลยอะ โอ้โหเปิดทุกช่องทางครับ น่ารัก น่ารักมาก น่ารักมากทุกคน โคตรน่ารัก น่ารักโคตรทุกคน mood and tone ของอ่ะเราจะมานั่งพูดกันนะครับอุ้ยทุกคนน่ารักมากทุกคนแบบน่ารักมากเราชอบตรงที่หนึ่งอ่ะเป็นเพลงที่แนวเพลงที่เราชอบสองคือเนื้อเสียงของณนนท์คือเพราะมากมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร R&B หรือ Soul หรือว่าอะไรสักอย่างไม่รู้แต่มันมีความแบบ มันมีเสียงที่เพราะมากอะแล้ว MV ก็ดีทุกคนแล้วในตัวภาพของ MV เราพูดถึงภาพ MV นะก็คือ ดีทุกคน เรารู้สึกได้ว่าเขาสองคนแบบ มี something อ่ะมี something ตรงที่แบบเป็นเพื่อนเหมือนแบบเพื่อนอย่างที่เขาถามว่าทำอันนี้แค่เพื่อนมั้งอะไรทำขนาดนี้แค่เพื่อนมั้งอะไรเหมือนสองคนเขาก็รับรู้กันว่าแบบอะไรอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าในนี้ก็อาจจะไม่ใช่มันอาจจะเป็นโลกโลกหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกันในซีรีส์ทุกคนแต่โลกนี้ก็โอเคแล้วอะเอาจริงๆนี่โลกนี้ก็ดีแล้วโลกนี้คือดีเลยแล้วโลกในซีรีส์ก็คือโอ้อยากดู29 ตุลานะครับทุกคนอย่าลืมไปดูนะครับกับซีรีส์เรื่องแค่เพื่อนกับเพื่อนนะครับอย่าลืมไปดูนะคือแบบดี ดี ดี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 เยี่ยมนะฮะ เอาไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับ reaction ของ Y นะครับว่าจะเจออะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับจากแถวนี้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าคุณเล่น Y เราคือเพื่อนกันครับวันนี้ Nutder ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้ น่ารักเอาจริงน่ารักมาก น่ารักแบบน่ารักเลยน่ารักแบบน่ารักเลยอ่ะ